มาเก็บกีวีกันนะคะ กีวีเรา เขาแก่จัดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ ต้องเก็บเอาไปไว้ จะบ่มก็ได้นะคะ ไม่บ่มก็ได้ เอาไว้ให้เขา เก็บเอาไปไว้แล้วเขาก็จะสุกตามเรื่อยๆนะคะ ตามเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยกินตามเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะได้ กีวีปลูกไว้กินเองนะคะ ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ จะเก็บไปแจกญาติๆ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็เก็บไว้ในบ้านนะคะ ในอุณหภูมิห้องน่ะ ใส่ลังกระดาษไว้ แล้วก็เลือกอันที่สุกกินก่อน อันไหนที่สุกนิ่มก่อนก็กินก่อนนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ในต้นอย่างเงี้ย เขาจะสุกช้า แล้วก็อีกอย่าง ถ้าอากาศเย็นมากๆนะคะ อากาศเย็นมากๆ ผิวเขาโดนความเย็น เดี๋ยวผิวเขาจะช้ำนะคะ เขาจะช้ำอากาศได้อะ ตอนนี้ใบเขาคลุมอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งใบเขาจะร่วงหมด แล้วก็เขาก็โดนอากาศเย็นใช่ไหม เขาก็จะช้ำนะคะ เราเก็บใส่ตะกร้านะ น่าจะได้1ตะกร้าแหละปีนี้ เพราะว่าเราตัดกิ่งออกเยอะ กีวีต้องปลูก ก็เรียกอะไร ต้นตัวเมียกับต้นตัวผู้นะคะ คู่กันนะคะ เขาถึงจะติดลูกดี เขาเป็นสายพันธุ์ประเภทแยกเกสรตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ไม่ใช่พวกที่มีเกสรตัวผู้กับตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องปลูกทั้งต้นตัวผู้และก็ต้นตัวเมียค่ะ ไว้ด้วยกัน เกสรจะได้ผสมกัน ของเราจะมี อันนี้ต้นตัวเมียนะคะ อันนู้นเป็นต้นตัวผู้ อันนั้นต้นตัวผู้จะไม่มีลูก ต้นตัวเมีย ต้นตัวเมีย ต้นเดียวกันนะคะ มันอะไรนะ มันยาวทอดมาเฉยๆ ต้นเดียวนะคะ แต่มันยาวทอดมา ฤดูหนาวอย่างเงี้ย ผลไม้ส่วนใหญ่ก็เป็นอะไร เป็นตระกูลวิตามินซีนะ มันเป็นธรรมชาติของประเทศหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เท่าที่สังเกตผลไม้ฤดูเนี้ย เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีเยอะอะ เหมาะกับฤดูกาล ช่วยป้องกันไข้หวัดได้ เราทำ ซุ้ม อะไร ซุ้มกีวีเตี้ยไปหน่อยเวลายืนแล้วก็ชนหัวต้อง ก้มๆนิดหนึ่งทำให้เมื่อยคอกับเมื่อยหลังนะคะ ทำผิดไปนิดหนึ่งแก้ยากแล้วนะคะเพราะว่า ต้องถ้าแก้ก็ต้องเอาคางเขาขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกสักหนึ่งไม้บรรทัดจะกำลังดี จะไม่สูงมากเกินไป โอ้ยแม่เจ้าร่วง โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เผลอๆจะล้นเข่งไหมเนี่ย จะล้นตะกร้าไหมเนี่ย มันดกแค่ช่วงนี้นะช่วงนู้นไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ดกแค่ช่วงเนี้ย ปีนี้ไม่ได้ผสมเกสรช่วยนะคะมัวแต่ยุ่งๆอยู่ กับต้นกล้าก็เลยไม่ได้มาช่วยผสมเกสรเขา ดอกเขาก็เลยอาจจะร่วงเยอะ แต่ ก็ติดเยอะลูกโตใช้ได้นะ ลูกโตอยู่นะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ปลูกทิ้งไว้นะคะปุ๋ยไม่ได้ใส่นะ ฝนตกด้วยวันนี้ นี่ฝนตก เราก็เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดขนเขาอีกนะเขามีขนนะ ก็ เอาผ้าเช็ดขนเขาให้สะอาดนะคะ แล้วก็เก็บใส่ลังให้เรียบร้อย นี่ เวลาเก็บนี่เพลินมากเลยนะ ดึงป๊อกป๊อกก็ออกแหละตรงขั้วเขา หลุดง่าย เสร็จแล้วนะคะ ได้หนึ่งเข่งพอดี ได้หนึ่งเข่ง